อากาศดีแต่เช้านะฮะ วันนี้ไม่มีแดดเลย แดดแบบสลัวสลัวเลยนะทุกคนนะ สวัสดีนะ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้าแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 นะฮะ ก็เป็นวีคเอนด์สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่จะเที่ยวพักผ่อนหรือว่าเดินทางอะไรต่างๆ นานากับครอบครัวนะฮะ หรือว่าถ้าไม่ได้ไปไหนก็ทำอาหารการกินอยู่บ้านกับครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 9 โมงเช้าแล้วนะทุกคน ก็สภาพการจราจรก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงสะพานแม่น้ำปิงแห่งนี้นะฮะ ก็คือพิกัดตลาดบ้านท่อนะฮะทุกคน วันนี้ผมออกมาแต่เช้าเลยเพื่อที่ว่าจะมาถ่าย เอ้ย ไม่ใช่ จุดประสงค์หลักก็คือ จะเดินไปเซเว่น จะเดินไปเซเว่นนะฮะ แต่ไหนๆก็คือเดินผ่านสะพานแล้ว ก็คือจะอัปเดตถ่ายคลิปให้ทุกคนเห็นแล้วกันนะครับ บรรยากาศรอบๆนะฮะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะฮะทุกคน ไม่มีแดดเลยนะฮะ 9 โมงกว่าแล้วนะครับ เนี่ยไม่มีแดดเลย ท้องฟ้าแบบก็ครึ้มๆแบบเนี้ย บังแดดบังอะไรได้ดีเลยนะฮะ ปกติแดดโผล่ออกมาแล้วนะครับ แม่น้ำปิงเช้านี้แบบดีมากเลยนะฮะ ส่วนด้านนั้นนะ ก็คือเป็นครึ้มๆ แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ ถนนหนทางของเชียงใหม่เนี่ย ถนนหนทางของเชียงใหม่ จริงๆแล้วรอบนอกอ่ะ มันจะติดแค่ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ รอบนอกอ่ะ แต่ถ้าแบบอยู่เมือง อยู่ประมาณว่าอยู่จุดที่สำคัญสำคัญเหมือนนิมมาน นิมมานหรือว่าตามคูเมืองตามอะไรต่างๆนะ ตรงนั้นก็จะติด แต่ก็ไม่ถึงแบบติดแบบไอ้นี่เลยนะฮะ ช่วงชั่วโมงเร่งด่วนตามจุดนั้นนะ ก็คือน้องๆกรุงเทพเลยนะครับ น้องๆกรุงเทพเลย น้ำลดเยอะเลยนะฮะทุกคนดู เนี่ยเห็นตลิ่งเลยนะครับ ลดเยอะเลยนะฮะ ลดลงแบบเยอะเลยนะฮะ คาดว่าตอม่อในสะพานน่าจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นละ รถหกล้อมาอีกแล้ว สั่นสะเทือนเลยนะฮะ นี่ก็คือผมจะเดินไปเซเว่นตรงนั้นนะ เซเว่นจะอยู่ตรงตึกด้านขวามือนะครับ เดินไปเซเว่นเพราะว่ามันมีของใช้จำเป็นอะไรที่มันขาดอยู่นะฮะ ก็เลยจะเดินไปเซเว่นนะครับทุกคน นี่ละก็มาอัปเดต นะฮะบรรยากาศรอบๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศบนสะพานหรือว่าใต้สะพานแม่น้ำปิงนะฮะ หรือว่าถนนหนทางของชาวเชียงใหม่ในช่วงวันหยุดนะฮะวันนี้ก็คือ วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคมนะครับ ทุกคนตอนเวลา 9 โมงเช้านะฮะ มาถ่ายให้เห็นกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ